ชื่อเตยณปภัสหอละเอียดนะคะ
อาชีพอะไร
อาชีพก็เคยทำรีสอร์ทนะคะที่กาญจนบุรีตอนนี้ก็ไม่ได้ทำแล้วค่ะ
ค่ะ
มาใช้ผลิตภัณฑ์เอเจลแล้วก็ประทับใจก็เลยมาทำเป็นธุรกิจอย่างจริงจังค่ะตอนนี้
เริ่มต้นจากสุขภาพของเตยเป็นไงบ้างคะเมื่อก่อน
ตอนแรกเลยเนี่ยตอนนั้นเนี่ยไม่สามารถทำอะไรได้แล้วค่ะเป็นโรค SMSA นะคะภูมิต้านทานตัวเอง ภูมิต้านทานตัวเองทำลายตัวเองคือปกติภูมิคุ้มกันจะต้องปกป้องเราใช่ไหมคะแต่อันนี้เขาจะทำลายตัวเองตลอดเวลาเป็นตั้งแต่เกิดค่ะก็คือทำลายเส้นเอ็นกล้ามเนื้อข้อต่อนะคะกระดูกแล้วก็ประสาทความจำสายตาทำลายทั้งระบบเลยแล้วก็จะมีอาการ กล้ามเนื้ออักเสบอย่างรุนแรงแล้วก็บางครั้งก็จะเป็นกล้ามเนื้ออ่อนแรงนะคะก็สามารถล้มไปโดยไม่รู้ตัวได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ จะเป็นเหมือนคนเป็นตะคริวอะค่ะแต่ว่าเป็นทั้งตัวแล้วเป็นทีหนึ่ง3 วัน 5 วัน 7 วัน
เหมือนคนอายุเยอะ
ใช่ค่ะแล้วก็เข่าก็เสื่อมทั้งสองข้างเลยตอนนี้อายุก็อีกนิดหนึ่งก็จะเลข4แล้วตอนนี้เนี่ยก็เริ่มต้นก็คือสุขภาพแย่มากตอนนั้นเนี่ยไม่สามารถทำกิจกรรมอะไรได้แล้วไม่สามารถทำงานได้ตอนนั้นคือตกงานแล้วนะคะรักษาตัว 2-3 ปีเนี่ยอยู่แต่โรงพยาบาลก็คือเข้าออกโรงพยาบาลทำการกายภาพนะคะประคบร้อนฝังเข็มอัลตราซาวด์แล้วก็เริ่มหนักขึ้นก็เริ่มฝังเข็มทั้งตัวเลยแล้วก็มีอาการกล้ามเนื้อตายเป็นพักๆเป็นระยะๆตลอดเวลาก็ไม่สามารถทำอะไรได้ทีนี้บังเอิญว่ามีผู้ใหญ่ท่านหนึ่งที่รู้จักเนี่ยแนะนำให้ทานเอเจลตอนนั้นเนี่ยคุณหมอสั่งให้ใช้สเตียรอยด์เดือนละ100,000 บาท
ทีละแสนบาท
100,000 บาทคือเนื่องจากว่ายาแก้ปวดแก้อักเสบเนี่ยมันไม่สามารถช่วยได้แล้วฉีดเข้าเส้นก็เอาไม่อยู่แล้วคุณหมอก็เลยบอกว่าใช้สเตียรอยด์ซึ่งสเตียรอยด์เนี่ยถ้าคุณใช้สักประมาณ2 ปีเนี่ยถ้าคุณใช้บ่อยเนี่ยคือกระดูกพรุนกระเพาะพังตับพังไตวายเราก็ทำใจบังเอิญว่าโชคดีอาจจะมีบุญนะคะก็ผู้ใหญ่ท่านนี้มาแนะนำก็เลยลองตัดสินใจว่ามันไม่มีทางเลือกแล้วก็เลยลองทานดูก็เลยทานตัวมินตัวนี้นะคะสีแดงตัวนี้กับตัว
สีแดงค่ะ
EXO สีม่วงนะคะ
ค่ะเป็นไงบ้าง
สุดยอดมากๆค่ะตั้งแต่ประมาณ 4-5 ซองแรกเนี่ยอาการปวดที่ปวดตลอดเวลาเนี่ยก็คือมันลดลงเกือบแทบจะ 100% นะคะแล้วก็ตัวเฟกอีกตัวหนึ่งเพราะว่ามีภาวะเข่าเสื่อมทั้งสองข้างเลยนะคะก็ทานมาต่อเนื่องตอนนี้2
ค่ะ
ปี 4 เดือนแล้วค่ะ
เป็นไงบ้าง
ไม่เคย คือตอนนี้หน้าตาเนี่ยบอกเลยว่าตอนแรกๆเนี่ยเดี๋ยวถ้า insert รูปดูแล้วจะตกใจนะคะว่ามันแก่มากๆตอนนี้คือหน้าตาผิวพรรณคือเด็กลงเป็น10 ปีนะคะและที่สำคัญก็คือเราสามารถใส่รองเท้าส้นสูงได้
โอ้สวยเหมือนเดิม
นะคะ สวยเหมือนเดิมและสวยมากกว่าเดิมค่ะแล้วก็ร่างกายแข็งแรงมาก2 ปีมานี้ไม่เคยไปโรงพยาบาลไม่เคยทานยาแม้แต่เม็ดเดียวไม่เคยไปกายภาพฝังเข็มไม่เคยใช้สเตียรอยด์เลย
ตอนนี้ก็รับประทานมิน
มินกับ EXO นะคะแล้วก็เฟกเนี่ยเป็นบางครั้งคราวแล้วค่ะแต่ว่ามินกับ EXO เนี่ยทานต่อเนื่องแต่ว่า เดี๋ยวนี้ทานบ้างไม่ทานบ้างก็โอเคแล้วค่ะมันอยู่ได้แล้วเคยหยุดถึง15 วันลองดูนะคะว่าจะมีอาการไหมไม่มีอาการใดๆทั้งสิ้นก็เลยทานต่อเนื่องเพราะว่ามันทำให้เราแข็งแรง